สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าไก่ก็จะมารีวิวสินค้านะคะ ที่วันนี้ได้แวะไปร้านไทยเนาะเข้าเมืองวันนี้ สิ่งที่ได้นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้นี่เผื่อได้แกงไตปลาก็ห้าร้อยเก้าสิบห้านะคะ อันนี้พริกผงที่คั่วแล้วเขาบอกว่าเขาสั่งตรงมาจากไทยเลย สองพันห้าร้อย โครน ตกเป็นเงินห้าร้อยกว่าบาท <laughs> อันนี้ไตปลา คั่วไตปลาแห้ง คือเขาคั่วมาแล้วเราเปิดแล้วกินได้เลย กระปุกนี้นะคะ พันห้าร้อย โครน เหมือนเหมือนกับกัดเขียวเสือนะพี่น้อง ซื้อเฉพาะที่จำเป็นไม่ได้ซื้อเยอะนะ อันนี้พริกแกงไตปลานะคะ กระปุกนี้ สองพันห้า สองพันห้าร้อย โครนนะคะ คือก็ไม่เคยซื้อหรอกนี่ครั้งแรกนะคะ ที่ได้ไปร้านไทยแล้วไปเจอของกินที่แบบทั้งสำเร็จรูปแล้วก็พริกแกงที่สามารถแกงได้นะคะเนาะ ใบมะกรูดไม่มีมีแต่ตะไคร้แต่ไม่ได้เอา อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้านะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วหวานมันจะมีหวานดำ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะจะดำน้อย เออ ก็เลยเอามาเหมือนกับเค็มด้วยมั้ง อันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวเนาะ เอาไว้ใส่ต้มจืดอะไรเงี้ยเพราะกินต้มจืดบ่อย จริงๆได้แหนมแล้วนะคะ แหนมแพ็คหนึ่งแหนมหมู ก็น้ำปลานะคะ ไม่ได้ไปโฆษณาให้เขานะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เพียงแต่ว่ามาอัดคลิปเพื่อนๆชมว่าที่ไปซื้อเนี่ยได้อะไรมาบ้าง คือจริงๆได้มาไม่เยอะ ได้ขนมปลาทาโร่มาสองห่อ ทั้งหมดจ่ายไปหมื่นห้าพันกว่าโครนพี่น้อง อืม นี่ขนาดว่าไม่ได้ซื้ออะไรที่แบบว่า เยอะแยะมากมายนะ นี่แค่นี้เอง ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ราคามันค่อนข้างแพงเพราะว่าคนที่เขาขายเขาก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะว่าเขาเช่าตึกถูกไหมคะ ทุกอย่างภาษีอะไรแบบค่าครองชีพมันมันมันสูงมันแพงอยู่แล้ว ก็นะ เราถ้าเราอยากซื้ออยากกินอะไรเราก็ต้อง เออคิดนิดนึง เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีเงินซื้ออะไรทุกเดือนขนาดนั้น บางทีก็สองสามเดือนไปซื้อครั้งหนึ่งแล้วแต่ ก็อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ พวกพริกแห้งพริกอะไร พริกสดมีนะคะ ถุงหนึ่งน่าจะโลนึงหรือเปล่าหรือครึ่งโลไม่แน่ใจนะคะ ก็ประมาณพันกว่า แต่ป้าไก่ไม่อยากเก็บเพราะว่ากลัวมันเน่าไวแล้วเรากินไม่ทันก็เลยเอาเฉพาะพริกแห้ง เราเราจะกินพริกแห้งเพราะว่ามันง่ายกินแบบไหนก็ได้ ไปใส่ยำใส่แกงหรือทำยังไงก็ได้ คือกินแบบง่ายๆค่ะไม่ไม่ไม่เรื่องมากตรงนี้ <laughs> ข่าก็ไม่มี แต่เห็นพวกใบอะไรนะที่เขาใส่แกงขี้เหล็กอะ่ะ เกินใบอย่างเป็นน้องใบยะนางอะ่ะแห้งๆอะ่ะก็แช่แข็งมานะแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าอดใจไปหาทำกินบ้านเราดีกว่าปกติ กลับไปบ้านก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เนาะก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มามารีวิวให้ฟังว่ามันมันเราซื้อมาเนี่ยมันแพงขนาดไหนอะไรยังไงข่อยก็เปิดบ่ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ เปิดโชว์เลยพี่น้อง นี่ นี่นะคะ มาจากเออ พัทลุงมั้ง บ่แน่ใจ จากไสล่ะพี่น้อง โอ้ย คนรีวิวก็ได้ ลูกข่อยร้องเพลง อัน จากไสน้อนี่นะโอ้อยู่กระบี่พี่น้องอยู่กระบี่ นี่นะคะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอยู่ ไตปลาคั่วแห้งเนาะค่ะเนาะอุ้ยหอมพริกไทย ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามในเด้อจ้ะเด้อสำหรับเพื่อนใหม่ผู้ใดที่เจอเจอ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ